สวัสดีครับผมช่างหนุ่ม NotebookLookup นะครับ วันนี้ มาแนะนำวิธีการ เคลียร์ Password ของ Windows XP Vista แล้วก็ 7 นะครับ ใช้โปรแกรม Active Password Changer นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเคลียร์นะครับ เคลียร์ก็คือล้าง Password นั่นเอง เราไม่ได้ลบรวบไปเปลี่ยนนะครับ เคลียร์ให้มันหายไป ครับว่างๆแล้วเราก็สามารถเข้าระบบได้นะครับ กรณีตัวอย่างในตาม คลิปนะครับ ก็คือ มีลูกค้าที่เขา จำ password ไม่ได้ครับ ก็เลยเข้า Windows ไม่ได้ ก็มาให้เคลียร์กัน นะครับ นี่นะครับชื่อ user ในหน้า login นะครับ หน้าแรกของ Windows 7 จะเป็น Vista หรือ XP ก็คล้ายๆกันครับ ก็คือจะมีหน้า login ให้ใส่ password ถ้าใส่ผ่านก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ จบนะครับ เข้าไม่ได้ ครับ ก็ เดี๋ยวต้อง ใช้แผ่น Hirent Boot นะครับ เวอร์ชัน ก็ตั้งแต่ 9 ขึ้นไปนะครับ นี้ผมใช้เวอร์ชัน 10.6 ก็ได้นะครับ ที่ยังมีโปรแกรม Active Password Changer อยู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็รอให้มัน shutdown กันครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตั้งบูตกันอีกทีนะครับ ครับคราวนี้ก็ใส่แผ่นไปแล้วก็เปิดเครื่องครับ ตั้งบูตให้มันบูตจาก CD ผมใช้ Quick Boot ของ Toshiba ก็กด F12 นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ CD เลย ครับ Enter ไป ครับ แล้วก็รอมันอ่านแผ่น ครับ 10.6 นะครับ ไปที่ DOS โปรแกรมนะครับ โปรแกรมอยู่ข้างในนี้ แล้วก็หมวดย่อยเป็นข้อ 3 นะครับ Password and Registry Tool ครับ แล้วก็เบอร์ 6 นะครับ Active Password Changer เวอร์ชันไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้ก็จะลอง auto ก็ได้หรือจะ Enter ไปก็ได้ครับ ตัวสุดท้ายก็กด yes enter ครับอีกทีนึงครับ อันนี้เลือกข้อ 1 นะครับ choose logical drive ก็คือเลือก drive เลือกตามหา drive C ครับ เลือกอันนี้เรียงตามลำดับ ถ้าดูก็น่าจะเป็นเบอร์ 1 นะครับ เพราะว่าขนาดมันไม่ใช่100 เมกนะครับ <laughs> Windows ก็ควรจะเป็น60 จิก ครับ กดไปก็รอครับ ช้าเร็วก็แล้วแต่เครื่องนะครับ ไม่เหมือนกัน มันก็จะไปหา database เกี่ยวกับ เรื่อง user password เลยนะครับ เราก็รอไปจนกว่ามันจะออกมานะครับ เนี่ยครับ เจอแล้วครับ คราวนี้ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็น0แล้วก็ Windows System 32 ก็ให้กดปุ่ม Enter นะครับ เนี่ยคราวนี้ก็เลือก user ที่เราจะ reset นะครับ ก็มี ตามชื่อ admin สมมติจะเป็น admin นะครับ administrator ก็หรือจะเคลียร์ทั้งหมดก็ได้ครับ ก็ใส่หมายเลขเข้าไป อันนี้0แล้วก็ กด Y นะครับ เพื่อยืนยันการเคลียร์นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ถ้าจะเคลียร์ก็กดอีกได้นะครับ กดไปเลข1ไป admin ธรรมดานะครับตัวนี้ ครับ Y ไป ครับ เสร็จแล้วก็ ESC ออกครับ ESC ไปเรื่อยๆเลย การ restart ก็จะกดปุ่มหรือจะพิมพ์คำสั่งก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า restart แล้วก็ enter ไป ตอนนี้ก็ ลืมแผ่นออกมานะครับ <laughs> หรือว่าจะตั้งบูตคืนก็ได้ ครับทีนี้ก็ลองรอเข้าไปนะครับให้ถึง Windows ครับปกติถึงตอนนี้ปุ๊บก็จะเข้าหน้า login นะครับให้ใส่ password แต่เมื่อกี้เราเคลียร์ไปหมดแล้วครับนะครับ ก็จะมีให้เลือก เพราะเราเคลียร์2อันคือ admin นะครับทางซ้ายน่าจะเป็น admin นะครับ ก็คือ Little Smile ส่วน Administrator ตัวใหญ่ก็ เลือกไปได้ครับเราก็เลือกไปครับจะเข้าตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าความต้องการของลูกค้าคนนี้ก็คือทางซ้ายนะครับ Little Smile ชื่อ User ของเขา ก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็เหมือนล็อกอินผ่านนะครับ ปกติเลย แต่ว่าไม่ต้องใส่ password อีกแล้ว ส่วนถ้าจะเข้าไปตั้ง password ใหม่ก็ทำได้นะครับ เข้าไปที่ Control Panel แล้วก็ User แล้วก็เลือก User ตัวนั้นแล้วก็ตั้งครับตามสะดวกเลย ครับวิธีใช้งาน แบบด่วนๆนะครับของโปรแกรม Active Password Changer ก็ตัวนี้นะครับ ลองใช้งานกันดูนะครับ